วันนี้นะคะตักพาพี่ๆมาอัปเดตนะคะสำหรับใครที่เป็นสายประหยัดนะคะสำหรับ2คันนี้นะคะ25 กิโลต่อลิตรกับ Honda Accord นะคะ 2.0 Hybrid และ Hybrid Tech นะเป็นเจนที่ 10 นะคะเป็นรถปี 2019 ทั้ง 2 คันเลยนะคะออกห้างป้ายแดงราคาต่างกันอยู่ที่ 160,000นะคะมาเป็นมือ 2 ที่เพชรยนต์ราคาเท่ากันเลย 869,000 บาทนะคะมือเดียวประวัติศูนย์กุญแจสำรองมีมาให้ครบใครกำลังมองหารถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดในคลิปนี้นะคะตักเปิดพาดูโครงสร้าง body option ต่างกันอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะคะสนใจห้ามพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะวันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะในช่องเก๋งพรีเมียมมือ2ตั๊กเพชรยนต์นะวันนี้นะคะตั๊กพาพี่ๆนะคะมาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาที่2ของเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 95สำหรับสาขานี้นะคะจะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะพี่ๆมองหาได้ง่ายมาตามหมุดตาม location เนาะร้านเรานะคะเปิดมามากกว่า 25 ปีการันตีโครงสร้างตัวถังให้เลยตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะตาขออนุญาตพาพี่ๆมาพบกับรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่สุดประหยัดนะคะเป็นรถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารคันนี้ 25 กิโลต่อลิตรนะคะเขาเคลมมากับ Honda Accord นะคะ 2.0 ตัว Hybrid แล้วก็ Hybrid Tech ของเรานะคะมีทั้ง 2 รุ่นย่อยเลยนะที่ออกห้างป้ายแดงนะคะราคาเริ่มต้นที่ 1,639,000 สำหรับตัวรองท็อปคือ Hybrid คันนี้นะคะแล้วก็อีกคันนึงนะคะเป็นตัว Hybrid Tech นะสำหรับคันนี้ออกห้างป้ายแดง 1,799,000 มีมาให้แล้วที่เพชรยนต์นะคะกุญแจสำรองมีมาให้ครบรถมือเดียวประวัติศูนย์นะขอเริ่มต้นกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้กับ Honda Accord นะคะ 2.0 ตัว Hybrid รถปี 2019 นะคะคันนี้ไมล์ 95,000 กิโลเมตรราคาตั้งขาย 869,000 บาทนะคะลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ที่เดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะหรือใครอยากได้ตัวท็อปสุดเรามีมาให้เหมือนกันที่เพชรยนต์นะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda Accord นะคะ 2.0 ตัว Hybrid Tech นะรถปี 2019 นะคะกุญแจสำรองมีมาให้ครบเหมือนกันมาอยู่ที่ 100,000 กับอีก 5,000 กิโลเมตรราคาตั้งขาย 869,000 ราคาเท่ากันเลยนะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 15,000 บาทนะคะพี่ๆคนไหนกำลังมองหาอยากได้แบบไซส์ใหญ่นะคะรถเก๋งไซส์ L นะคะบอกเลยคันนี้ประหยัด 25 กิโลต่อลิตรนะคะไม่ต้องกลัวทางร้านนะคะมีตรวจสอบสภาพโครงสร้าง body ตัวรถให้จากบริษัทชิคนะคะบริษัทที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมัน 215 รายการนะจ๊ะพี่ๆ แล้วก็ดูแลหลังการขายจากทางร้าน 30 วันนะคะแล้วก็มีแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นที่ 0.39% เท่านั้นนะคะใครที่กำลังมองหาอยากได้รถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารบอกเลยว่าห้ามพลาดในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวตักพาดูบอดี้ภายนอกภายในออปชันนะคะ แตกต่างกันอะไรยังไงนะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะคะ ให้พี่ๆกันเลยนะ ในส่วนของรถคันแรกกันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น 2.0 ตัวไฮบริดธรรมดานั่นเองนะคะ กระจังด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้ Honda สีโครเมียม ไฟหน้าไฟตัดหมอกเป็นไฟแบบ Full LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้า Full LED เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟผ่าหมากเป็นไฟ LED มาให้ทั้งหมดเลย บอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจน คันนี้ออกห้างป้ายแดง 1,639,000 บาทนะคะ 1639 นะ ราคาประหยัดลงมาจากป้ายแดงเนี่ยเกิน 50% แล้วนะคะสำหรับตอนนี้นะ มีฟังก์ชันอะไรมาให้พี่ๆบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกด้านข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ที่ข้างกระจกพร้อมกับตัว Honda Lane Watch นะคะ ที่จับประตูเป็นระบบ Smart Keyless นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสัมผัสนะ ในส่วนของล้อแม็กของเขานะคะ ตัวนี้ได้ยางมิชลินมาให้ด้วยนะ แม็ก two-tone นะคะ ขนาด 5 รูแบบนี้นะ ยางปี 2024 นะคะพี่ๆ บอกเลยว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แม็กขนาดขอบ 18 นิ้วนะคะ ช่วงล่างโครงสร้างของเขาเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ แยกอิสระแบบปีกนกนะคะ บอกได้เลยถึงความนุ่มนวลนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งสไตล์ผู้บริหารตอบโจทย์นะคะ ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้มาให้แล้วนะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้ 2 จุดกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะคะสำหรับ 2.0 ตัวไฮบริดของเรานะคะ การสิ้นเปลืองการกินน้ำมันไม่ต้องพูดถึงเลย 25 กิโลต่อลิตรนะคะ 25 กิโลต่อลิตรนะ เดี๋ยวพาดูออปชันด้านในกัน ในส่วนของด้านในนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ ผู้โดยสารได้ 4 ทิศทางนะคะ แล้วก็คนขับได้ 8 ทิศทางนะ ตัวนี้ลำโพงทั้งหมด 10 จุดนะคะ หน้าจอตรงกลางรองรับนะคะ Apple CarPlay Android Auto มาให้ครบ Wireless Charger นะคะ เบรกโฮไฟฟ้า เบรกโฮออโต้มีมาให้ครบแบบจัดเต็มนะคะ คันนี้ก็สวยน่าใช้นะคะ สีบรอนซ์เงินนะ สนใจติดต่อหาตักได้นะคะ 065 916 9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ดูปีกเบาะนะ หนังเบาะนะคะ แน่นๆ ตึงๆ บอดี้ภายในของเขาเป็นคุมโทนด้วยสีดำพรีเมียมแบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะ หัวน็อตเดิมจากโรงงาน แผ่นเพจระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะคะ สีเดิมจากโรงงานจะเป็นการชุบสีจุ่มสีไม่ใช่การพ่นนะคะ สีจะเสมอกันทั้งหมดที่ร้านตรวจสภาพโครงสร้างให้แบบชัดเจนนะคะ แกะให้ดูกันแบบนี้เลยสปอนเม็ดอาร์คนะคะ ตัวคีบ robot จากโรงงานไม่เคยมีการนะคะคีบปั๊มใหม่ทำสีใหม่ ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างตัวถังให้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างตัวถังให้เลยนะ แผงประตูไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้มียางซับเสียงขอบประตูมาให้ถึง 2 ชั้น ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ประหยัดลงไปจากป้ายแดงแล้ว 50% ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ ใครคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ จัดได้เลยนะคะ จัดได้จัดนะคะสำหรับคันนี้ ด้านหลังของเขานะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ หนังแน่นๆตึงๆตัวนี้นะคะ มีที่ใส่คาร์ซีทมาให้แล้วเรียบร้อย ถุงลมนิรภัย 6 ใบรอบคันนะคะ มีตัวชาร์จ USB นะคะ มีช่องแอร์ในแถวที่ 2 นะตัวนี้ มีม่านบังแดดนะคะ ให้สองข้างนะคะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมนะคะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมนะคะสำหรับคันนี้ 215 แรงม้านะคะ เครื่อง 2.0 215 แรงม้า เป็นการทำงานนะคะ ระหว่าง 2 ระบบนะคะ เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้านะ ตัวนี้นะคะมีมอเตอร์ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ เครื่องยนต์เป็นมอเตอร์ทั้งหมด 2 ตัวนะสำหรับรุ่นไฮบริดของเราคันนี้นะคะ สวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เหมาะ กับการนะคะใช้จ่ายนะคะ เหมาะกับการซื้อนะคะควรค่าแก่การซื้อนะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction ระบบ cruise control นะคะ มีมาให้แล้ว Honda Lane Watch มีมาให้ครบเลย เตือนการออกนอกเลนมีมาให้นะคะ เตือนการชนอ่ะเตือนการออกนอกเลนมีมาให้นะคะ แล้วก็เป็นตัวระบบช่วยเบรกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคนขับนะคะนี่เบาะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิม มีตัวเซตตำแหน่งเบาะให้ด้วยนะคะ2ตำแหน่งนะ มีตัวเซตตำแหน่งให้ด้วยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยกระจกเป็นออโต้คู่หน้านะคะคันนี้ก็สวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆ ตัวถังเนี่ยยกให้เดิมเลยนะคะเจอตัวรองท็อปไปแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ตัวท็อปนะคะ top form top option นะคะกับ Honda Accord 2.0 ตัว Hybrid Tech มาดูกันว่า Hybrid Tech ให้มาอะไรนอกเหนือจากตัว Hybrid กันบ้างนะคะ ในมือหนึ่งที่ต่างกัน160,000มือสองที่ราคาเท่ากันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมเหมือนกันหมดเลยนะคะ มี Honda Sensing เหมือนกันนะคะ มี Honda T Connect เหมือนกัน ไฟหน้า Full LED เหมือนกัน ต่างกันที่ว่าคันนี้มีกล้องรอบคัน 360 องศา มีเซ็นเซอร์กะระยะการเตือนการชนด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดนะคะ ในตัวไฮบริดไม่ได้มีมาให้นะสำหรับออปชันฟังก์ชันนี้นะคะบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันโคมต่างๆนะคะ ชัดเจนนะสภาพสวยเหมือนกันเลย ปี 2019 เหมือนกันต่างกันที่ไมล์อยู่ประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ ต่างกันที่ไมล์อยู่ประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถใส่มาให้แบบจัดเต็มนะคะ ใส่มาให้แบบจัดเต็มนะ คันนี้มีเพิ่มเติมคือตัวหลังคาสลูปมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพิ่มเติมตัวหลังคาสลูปนะ กระจกรอบคัน part อะไหล่เดิม ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ ระบบกุญแจ smart keyless นะคะ เวลากดล็อกรถกระจกจะพับออโต้อัตโนมัตินะคะ แล้วตัวนี้มีตัวสตาร์ทด้วย ออโต้โฮนะคะ เวลาพี่ๆเนี่ยไปกินข้าวนะคะ นั่งอยู่ด้านหน้า สามารถสตาร์ทตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ สามารถสตาร์ทนะคะ เปิดเครื่องไว้ก่อนได้เลย จะช่วยระบายความร้อนในตัวรถให้ด้วยนะคะ จะช่วยระบายความร้อนในตัวรถให้ด้วย ในส่วนของตัวล้อแม็กของเขาแม็กขนาดขอบ 18 นิ้วเท่ากันนะแม็กขอบ 18 นิ้วช่วงล่างโครงสร้างต่างๆ เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ สติกเกอร์ไฮบริดมีมาให้เหมือนกันนะคะ ด้านท้ายของเขานะ ตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ ไฟท้าย LED นะคะ มีกล้องถอยนะ มีกล้องรอบคัน มีเซ็นเซอร์กะระยะมาทั้งหมด 4 จุดนะคะ ด้านหลังเพิ่มเซ็นเซอร์มาอีก 2 ตัวนะคะ ที่ตัวไฮบริดไม่มีนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ เวลามีรถตัดผ่านด้านหลัง มีการแจ้งเตือนเข้าที่คนขับด้วยนะคะ มีเตือนการออกนอกเลนนะคะ มีเตือนเวลาเราเมื่อยล้านะคะ จะมีการสั่นพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยเนี่ยจะกระตุกนะคะ จะรัดแน่นขึ้นทำให้เรารู้สึกตัวนะ ในความเร็วที่แอปพลิเคชันกำหนดนะคะ ที่ฟังก์ชันเขาตั้งมานะ เดี๋ยวพาดูโครงสร้างบอดี้ตัวถังกันทำไมราคาเท่ากันนะคะ รถชนมาหรือเปล่านะ รถไม่ได้ชนมานะคะ ทั้งสองคันมีระบบนำทาง navigator มาให้พร้อมนะคะ ด้านในเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีดำนะคะ ถุงลมนิรภัย 6 ใบรอบคัน ฟังก์ชันใส่มาให้จัดเต็มนะ ให้ดูเลยนะคะ เลขเครื่องเลขถังเดิมนะคะ อยู่ที่พี่ชอบแล้วนะว่าอยากได้คันไหนนะคะ ตัวนี้มีระบบช่วยถอยจอดด้วยนะคะแล้วก็ช่วยเบรกอัตโนมัติ โครงสร้างบอดี้ต่างๆนะคะ ตักมีตรวจรถให้นะคะ ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้ว่าสปอนเม็ดอาร์คนะคะ อะไรต่างๆนะ เดิมนะคะ ไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำนะ เอารถไม่ดีมาขายย้อมแมวนะคะ ฟังก์ชันออปชันถือว่าใส่มาให้ครบนะ คันนี้สวยน่าใช้นะคะ แรงม้า 215 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะ ที่สำคัญนะคะ อีกอย่างนึงที่แตกต่างนะคะ เวลาเปิดประตู ตัวนี้จะมีไฟตรงที่เปิดมือด้านในนะคะ ในตัวรองท็อปไม่ได้มีมาให้นะ ในตัวรองท็อปไม่ได้มีมาให้นะคะ Hybrid Tech นะนานๆเข้ามากันทีนะคะ ท็อปสุดในรุ่น ออกห้างป้ายแดง ตีซะ1,800,000 บาทนะคะ1,800,000 บาทเลยนะสำหรับคันนี้นะคะเบาะด้านหลังของเขาสามารถพับได้นะคะ พับได้ทั้ง2รุ่นเลยนะในส่วนของด้านท้ายรถเบาะด้านหลังสามารถพับได้ทั้ง2รุ่นเลยนะคะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมนะ ด้านหลังนะคะ ช่องเสียบ USB มี 2 ช่อง Wireless Charger มีมาให้แล้ว ช่องระบายอากาศในแถวที่ 2 มีมาให้ครบนะคะ ฟังก์ชันออปชันใส่มาให้แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ม่านบันแดกด้านข้างมีมาให้พร้อมนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ช่วงล่างแยกอิสระแบบปีกนกนะคะ บอกเลยว่าผู้โดยสารนะคะ ที่อายุเยอะๆ หรือซื้อไปอยากได้ความนุ่มนวลนะคะ อยากได้โครงสร้างเทียบกับตัวรถยุโรป Honda Accord ถือว่าตอบโจทย์นะคะ ห้องโดยสารเงียบ นิ่ม ช่วงล่างยึดเกาะถนนได้ดีนะ เดี๋ยวตั๊กขออนุญาตพาดูด้านหลังสักนิดนึง ด้านท้ายของเขากว้างขวางมากนะคะนี่เบาะสามารถพับได้แบบนี้นะคะ โครงสร้าง body ต่างๆเดิมนะ คันนี้นะคะเป็นตัว Hybrid Tech รถปี 2019 869,000 สนใจติดต่อหาตักได้นะคะ 065-916-9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวในชุดของปะล้มยางฉุกเฉินนะคะ จะไม่ได้มีในตัวของล้อยางอะไหล่มาให้แล้วนะสำหรับ gen ที่ 10 ของเราตอนนี้นะคะ gen ที่ 10 ของเราตอนนี้จะไม่มีในส่วนของตัว ยางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ แต่ body โครงสร้างต่างๆยังเดิมนะ แล้วก็มีไฟนะคะ ที่มือเปิดประตู ซึ่งตัวไฮบริดยังไม่มีเพิ่มเติมตรงนี้มาให้นะคะถ่ายให้เห็นโครงสร้างกันทุกจุดเลยนะ หรือใครอยากได้รายละเอียดนะคะ คลิปเต็มตักมีถ่ายไว้ให้แล้วทั้ง2คันในช่องนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยากได้รถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ 25 กิโลต่อลิตรนะคะ 25 กิโลต่อลิตรนะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะตะเข็บแน่นๆเดิมๆแบบนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ Paddle Shift มีมาให้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัวไฮบริดนะ ระบบนำทาง Navigator Wireless Charger นะคะ กล้อง Honda Lane Watch มีมาให้ครบเลยนะคะ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮออโต้นะคะ Eco Mode Power Mode มีมาให้ครบนะคะ ตัว Wireless Charger จะอยู่ในช่องบล็อกด้านในนะ กระจกตัดแสงให้อัตโนมัติเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คันนี้มีตัวเซ็ตเบาะให้เหมือนกันนะ ท็อปสุดในรุ่น ท็อปสุดในตารางนะคะพรีเมียมหรูหรานะคะ ต้องเป็น Honda เลยนะคะจัดให้ Accord ไปเลยนะคะ ออกห้างป้ายแดง 1,800,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตักพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน ในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตักเปิดให้ดูกันเลยนะ ให้ดูโครงสร้างต่างๆนะคะ ตัวรถนะคะไม่มีชนหนักชนหน้าชนด้านข้างชนด้านท้ายมาอย่างแน่นอน หัวนงหัวน็อตเดิมนะคะ ตัวระบบไฮบริดนะคะ ตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้อีก 5 ปีนะคะ ยังสามารถเข้าศูนย์ต่อเนื่องได้อีก 5 ปีกันเลยนะ ตัวนี้เป็นระบบมอเตอร์ 2 ตัวนะคะ มอเตอร์ 2 ตัว 4 สูบนะคะ 215 แรงม้า 25 กิโลต่อลิตรนะคะ ทางร้านสามารถให้เช็คประวัติศูนย์ได้ เช็คเลขเครื่องเลขถังได้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างซื้อไปหากตรวจสอบพบเจอนะคะ ว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ มีกรับสีกอไม้เอามาคืนได้เลย ทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ พี่ๆที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถทำสัญญาอนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่สะดวกมารับรถที่ร้านนะคะ ทางร้านส่งฟรีนะคะ 100 กิโลแรก ส่งรถสไลด์เดี่ยวนะ ส่งฟรี 100 กิโลแรกกันไปเลยนะคะ หากสนใจนะคะ Honda Accord ทั้ง 2 รุ่น ติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 0659169359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ทั้ง 2 คันบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆกุญแจสำรองมีมาให้ครบฟรีดาวน์ตีกลมๆผ่อนเพียงเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้น สนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ติดจองนะคะ สีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทานะคะ สีนี้ดูไม่สกปรกง่ายนะคะ เสริมบารมี เสริมสง่าเสริมราศีของเรานะ ขับ Accord บอกเลยว่านอกจากประหยัดแล้วนะคะ เป็นความพรีเมียมความหรูหรานะคะ ความทรงวัยรุ่นต้องยกให้เขาเลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนที่ Accord Hybrid ทั้ง2คันนี้ สวัสดีค่ะ